สวัสดีค่ะทุกคนแอน AnnieClay แม่บ้านเท็กซัสเมืองคาวบอยนะคะ วันนี้แอนมีคลิปพิเศษค่ะ คลิปเทย่าแต่งหน้าเล่นนะคะแล้วก็ออกจะแต่งแบบคล้ายๆเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ พักหลังๆนี่นางชอบดูวิดีโอที่แบบแต่งหน้าแบบ ไม่ใช่แต่งหน้าสวยๆนะเป็นแต่งหน้าเอฟเฟกต์แนวฮาโลวีนแบบแต่งตลกๆอ่ะ <laughs> เขาชอบฮาร์ลีควินนะคะ ซึ่งเป็นตัว เน็ตไอดอลของเด็กใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะคะเน็ตไอดอลของเด็กนั่นแหละ เขาก็จะแต่งแบบว่าเป็นผมสีบลอนด์นะคะ แล้วก็มีสีฟ้าเอ้ยสีน้ำเงินข้างหนึ่งสีชมพูข้างหนึ่งแล้วเทย่าก็ชอบดู แล้วเครื่องแต่งหน้าที่น้าเขาเคยซื้อมาให้ ซึ่งเป็นแบบออร์แกนิกนะคะ ได้มาจากเมืองไทย ก็เอามาแต่งเขาก็ทาขาวๆทาตรงนี้สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแหละตามที่เขาดูมาในวิดีโอนะคะในส่วนตัวแอนนะคะ คิดว่าการแต่งหน้าหรือทาเล็บของเด็กเล็ก ๆ เนี่ย เขาจะยังไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรกระแดะหรือไม่กระแดะ เพราะฉะนั้นถ้าหาก แอนมีความคิดเห็นต่างกับคนอื่นยังไง อันนี้ก็ขออภัยที่ความที่คิดไม่ตรงกันนะคะ แต่ว่าแอนคิดอย่างนี้ค่ะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความคิดสร้างสรรค์ของเด็กค่ะ แล้วก็ ถ้าหากมันจะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตของเด็กนะคะ ถ้าหากเขาจะเอาไปใช้เป็นวิชาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอนก็จะดีใจด้วยก็จะพยายามส่งเสริมลูกนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เรื่องสีนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าซึ่งจริงๆแอนชอบการแต่งหน้าแต่แอนแต่งไม่ค่อยเป็น เพราะฉะนั้นถ้าลูกแอนเนี่ย เขาจะสามารถทำตรงนี้ได้แอนจะไม่ห้ามเขาค่ะทุกคน แล้วก็ ในเรื่องของการแต่งแบบเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็โอเคเหมือนกันสำหรับแอนค่ะ เพราะฉะนั้นแอนปล่อยให้เขาทำค่ะทุกคน แล้วก็ ที่ผ่านมาเราก็เคยเห็นแล้วนะคะ มีลูกสาวอีกคนนึงค่ะ เขาก็เคยแบบ ตอนเป็นวัยรุ่นนะคะ เขาก็จะเริ่มแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาก็จะขอ เครื่องสำอางที่แอนมีเนี่ยไปใช้บ้าง ซึ่งแอนก็ให้ไป แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ใช้เลยค่ะ คือเขาลองใช้แล้วเขาไม่ชอบ เขาก็ไม่ใช้ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวหรือพรสวรรค์อะไรที่มากับตัวเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นแอนไม่ห้ามค่ะ แต่แอนจะสอนเขาว่าควรจะใช้ตอนไหนดี อันไหนมากไปน้อยไป เดี๋ยวเราจะค่อยๆสอนและโตไปด้วยกันนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าเทย่าแต่งเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เอ้ย ไม่ต้องไปเช็ดโต๊ะนะ แป้งหมดแล้ว
It's still in there. I got it in with my hands. And we're going to dress as Barbie, and she's beautiful, like red lips. So I'm just going to cover my face with white. <laughs> And we're going to be using the lip gloss, but I haven't brought it. I'll bring it after this is finished, okay? I'll go get the pink pack. It has the lip gloss that we're going to use today.
โอ้ยแขนด้วยเหรอ พอแล้ว พอแล้วแป้งหมดแล้วเดี๋ยวไม่มีใช้คราวหน้านะ โอ้ยจักรแล้ด้วย
<laughs>
เอ้าเดี๋ยวไม่มีใช้คราวหน้านะ แป้งหมดนะ ไหนดูสิ โอ้ยขาวมากแล้วลูก เอาไงต่อคะ เอาไงต่อคะ
I'm blending it in my skin.
อันนั้นนะ
I want to be Harley Quinn.
อืม โอเค
Her makeup comes down. Harley Quinn's makeup comes down.
อืม
I'm Icy Girl.
โอ้ Icy girl โอเค
I'm gonna dress as Monster High doll. They're monster dolls.
อ่ะทาไป
They're girl monster dolls that they're pretty.
ทาไป
Some of them are dragon ones. Ooh, it's sticky glue. <laughs>
Well, that's not the nail stuff.
I want glitter, and that one doesn't work. It doesn't go down much.
Look up.
Is that scary?
A Monster High doll.
A Monster High doll.
That means it's a gorgeous monster doll.
Oh, okay.
All of their faces are white. Some have purple makeup.
Can I see your nails?
Some of them have purple makeup.
Let me see. Can closer your nails together? How about your face?
Some of them have purple makeup.
พอแล้วค่ะ มันแดงแล้วค่ะ มันแดงไปแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เทย่าแต่งแล้วดูตลกน่ารักดีใช่ไหมคะ แอนก็ว่าเหมือนเด็กๆเด็กๆกันนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ของเขา เพราะฉะนั้นไม่อยากจะห้ามในพรสวรรค์ของเขานะคะทุกคน ก็ยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย